ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลสเดินเข้าป่านะครับ วันนี้นะครับผมได้เข้ามาอยู่ในบ้านร้างแห่งหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เป็นบ้านร้างที่เพื่อนเบสเนี่ยเจอดีนะครับ เขาบอกว่าประวัติมันเนี่ยมีคนต่างด้าวเนี่ยถูกขังเอาไว้ตรงข้างล่างนู่นนะครับ แล้วเขาบอกกันว่าเขาเนี่ยใครที่มานะครับ ใครที่เข้ามานี่นะครับ เจอดีกันทุกคนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็มากับเพื่อนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ จากเบิร์ดเดินตามป่าตามเขานะครับ
ก็วันนี้เนี่ยเราทั้งสองครับจะเดินเข้าไปสำรวจบ้านร้างกันนะครับ
ครับผม
ก็โอเค ถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปกันเลยครับผม
ไป ก็ทุกคนครับ ระหว่างทางก่อนจะเข้าลงไปชั้นล่างเนี่ย ก็จะมีกุมารทองอยู่นะครับ ทุกคน
นี่
นี่นะครับ กุมารทองนะครับ ก็เราก็ไปดูชั้นล่างเฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
กิ่งไม้ขยับว่ะ ไม่มีลมเลยนะครับ
ใช่เหรอ
ทุกคน
ก็อากาศที่นี่เนี่ยหนาวมากๆเลยนะครับผมหนาวกว่าตอนอยู่บ้านนะครับผม
ใช่แล้วครับ
อากาศเย็นผิดปกติมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปสำรวจกันเลยครับ
เราก็ไปดูข้างล่าง
เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้ได้ยินป่ะ
ได้ยินดิ
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ว่า
โอเคเดี๋ยวไปต่อเลย
ไปเราก็ไปดูชั้นล่างกันต่อเลยนะ ได้ยินอีกแล้ว
นี่นะครับข้างล่าง
ภาพชั้นล่างนะ
โหสภาพเนี่ยทรุดโทรมมากเลยนะเพื่อน
ใช่ใช่
ดูดิ
อันตรายมากๆเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงหมาเหมือนหมาหอนเลย
นี่ก็จะเป็นกรงนะครับเหมือนกรงขังชาวต่างด้าวหรือเปล่าใช่ไหมแดง
ใช่เพื่อน
น่าจะใช่นะ
นี่นะครับกรงนี่นะครับเป็นประวัติที่เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยมีการขังชาวต่างด้าวไว้นะครับ
ใช่
ตรงนี้นะครับ
มีกระป๋องน้ำเลยนะทุกคน เฮ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรวะเบิร์ด
ไม่รู้ว่าเพื่อน โอ้บ้านนี้ทรุดโทรมอย่างมากเลยนะ
โคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ยแดงห้องเด็กเหรอ มีใครอยู่ไหมครับ
เฮ้ย
ใช่ไหมวะ
เมื่อกี้ได้ยินจากตรงนู้น
เอ้ยเหมือนกันไหม
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจข้างในกันเลยนะเพื่อน
ระวังงูนะ มีกรงนก
อุ้ย ขาสั่นหมดเลย
โอ้โห เยอะมากๆเลย ที่นี่เฮ้ยได้ยินเสียงคนเดินป่ะ
ได้ยินเสียงคนเดินจากข้างบนนู่นนะ นี่นะครับข้างใน
นี่นะครับที่นอนของเขานะ ผมว่า
อันนี้ก็จะ
เขาอดอาหารตายนะครับทุกคน
เป็น ที่เก็บข้าวของเก่านะครับ
เฮ้ย
อุ้ยได้ยินเสียงคนเดินจากข้างบนนะ
คนเดิน
ใช่เพื่อน
ใช่ใช่คนเดิน ที่นี่นี่ค่อนข้างเฮี้ยนมากๆนะครับทุกคน เมื่อจะมี จิตวิญญาณยังไม่ไปเกิดนะครับ
โอ้
นี่
เพิ่งเข้ามาเนี่ยก็เจอดีกันแล้วนะเราทั้งสองเนี่ย
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจที่ต่อไปเลยครับ
ไปดูชั้นสองกันเลย ทุกคนครับต่อไปเนี่ย ผมกับแดงเนี่ยจะขึ้นไปชั้นสองแล้วนะครับ
ใช่เพื่อนไป
เฮ้ยแดงห้องน้ำอ่ะ
กัน ตรงนี้จะมีห้องน้ำด้วย
ห้องน้ำครับ
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เสียงมันมีเชือกขาดอะ ใช่ป่ะ
เฮ้ย ตกใจเลยเพื่อน
เฮ้ย กูได้ยินตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เสียงมาจากห้องนี้
เฮ้ย ไปเพื่อนเราไปพร้อมกันดีกว่า
ไป
อันตราย
กูนำก็ได้กูมีมีด
จัดเฮ้ย
เอาด้วย
เฮ้ย เพิ่งเข้ามาเนี่ยก็เจอดีกันแล้วนะเราทั้งสองเนี่ย
เฮ้ยนี่ก็จะเป็นที่นอนอีกแล้วนะครับทุกคน
ตรงนี้ก็จะมีเสื้อผ้าอะไรของเขานะครับ
มีสวิตช์ เข้าไปเลย
เดี๋ยว
เสื้อผ้านะทุกคน ดับไฟสวิตช์ไฟไม่น่าจะมีนะโทษ
ก็ที่บ้านร้างแห่งนี้นะครับก็จะ ไกลจากหมู่บ้านของคนนะครับ เฮ้ย ก็หมู่บ้านหลังนี้เนี่ยก็จะไกลจากหมู่บ้าน ของคนเนี่ยพอสมควรนะครับเสียงหมาจรจัดเนี่ย ก็จะมี
น้ำขัง
ดังมาบ้างนะเพื่อนนะใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ได้ยินจาก นู่นนะครับ
ก็ไปเราไปชั้นสองกันดีกว่าเพื่อน
เฮ้ย
ก่อนจะออกก็มีเสียงนะครับทุกคนไป พอ คนนะครับทุกคน
ตอนนี้นะครับ เบิร์ดเนี่ยได้เข้าไปสำรวจก่อนแล้วนะครับผมเนี่ยเดินตามหลังมานะครับ
กำลังมีการยึด
เพิ่งเข้ามาเนี่ยก็ได้ยินเสียงประหลาดแล้วนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า เป็นเสียงอะไรนะครับ ได้ยินเสียงร้องด้วยนะครับแล้วก็ เหมือนมีคนเนี่ยมาเคาะประตูนะครับแต่ว่าผมเนี่ยตามหาตัวไม่เจอนะโอเคเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปเลยนะครับเฮ้ย
เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวก็จะอยู่ข้างหลัง
บ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะรกหมดแล้วนะครับนี่เลยนะครับ
ไปดีกว่า
โอ้
เข้าไป ดูหน่อยนะครับ ไปได้
เฮ้ย เฮ้ย ไปเพื่อนเราเข้าไปข้างในดีกว่า
ลองเข้าไป
เปิดหนังกบเลย
โอ้ค่อนข้างเหม็นมากๆเลยครับเปิดมาได้กินแต่เลือด
เฮ้ย
เฮ้ยมีฤาษีด้วยวะแดง มีฤาษีตั้งอยู่นะ
เข้ามาข้างในเนี่ยได้กลิ่นสาบๆนะเพื่อนนะแบบแปลกมากเลย
ใช่เหมือน ใช่ใช่ โหค่อนข้างผุพังหมดแล้วครับ
ข้างในเนี่ยก็จะมี ฤาษีด้วยเฮ้ย
ใครวะ
นี่นะครับท่านฤาษีนะครับ แล้วก็ อะไรสักอย่างนะผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีธูปแล้วก็สายสิญจน์นะครับ
ได้ยินเสียงรบกวนตลอดเลย
เฮ้ย
สายสิญจน์กับเทียน
เมื่อกี้ได้ยินเสียงจากหน้าต่างนะเพื่อนนะ
ใช่ใช่ น่าจะเป็นห้อง ดูจะได้ว่าแดง
เฮ้ย
โดนเล่นงาน
ผมเพิ่งเข้ามาเนี่ยก็เจอดีกันแล้วอ่ะเพื่อน
โอ้แน่นอนจ้ะ
โอ้โหห้อง
โอ้
น้ำเนี่ยเต็มไปด้วยหยากไย่เลยเพื่อนดูดิเข้ามาดูดิเพื่อน
โอ้ ล้างนานมากมากแล้วนะครับทุกคน
เฮ้ย
อยากย้ายเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ
ใช่เพื่อน
เยอะมากเลยเพื่อน
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยเพื่อน
เราจะไปเช็คนะ
เฮ้ย
มีสิ่งเล่นงานหรือเปล่าเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกัน คนที่โดนขังหรือเปล่าคนที่โดนขังที่นี่หรือเปล่า
ไม่รู้เรื่อง
ในสมัยก่อน ข้างบนอีก
เป็นหวายด้วยนะ หวายนะ
เพื่อนแต่ว่าคืนนี้เนี่ยเรา มาสำรวจนะเพื่อนนะ
คงมานอนค้างกันไม่ไหวอะ
ไม่ได้เลยโคตรกลัว รู้สึกกลัวเหมือนกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ว่าจะเป็น
ตรงนี้เนี่ยแตกแล้วนะครับ
มีทั้งฤาษีมีพระนะครับทุกคน
ฝ้าแตกแล้วนะครับ
เป็นพระของ
เฮ้ย
ใครวะ ตาม ทางไหน
เฮ้ย ก็ตอนนี้เนี่ยผมกับเบิร์ดเนี่ยจะเดินทางกับเฮ้ย
ข้างบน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 
กูได้ยินเสียงจากข้างบนนะเพื่อนไป
เหมือนจะเดินทางกลับแต่ได้ยินเสียงประหลาดนะครับ
จับเดี๋ยวจะ จับตัวให้ได้เลย
น้อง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  เสียงมันมีคนคุยกันโคตรเยอะอะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงวิ่งเสียงวิ่งแดง
เฮ้ยไป
เฮ้ยไม่มีใครวะ
เฮ้ยไม่เห็นใครเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงวิ่งจากข้างบนพอลงไปข้างล่างเนี่ย ได้ยินเสียงร้องจากข้างบน
อุ้ยหมาไม่หอนยังหมาหอนยังเยอะเลยเพื่อน เฮ้ย
เฮ้ย เสียงร้องนะ
เฮ้ย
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 เสียงปรบมือเพื่อน
เฮ้ย
ข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะครับพี่ๆครับ
ได้ยินเสียงร้องข้างล่าง
ได้ยินเสียงร้องตลอดเวลาเลย
ถือมีดก่อนไหม เฮ้ย
เฮ้ย เริ่มจะกลัวเหมือนกันแล้วนะ ตอนนี้ขนาดมาสองคนเนี่ยถ้ามาคนเดียวเนี่ยจะขนาดไหนเนี่ยเพื่อน
ผมก็ไม่เคยพบเจอขนาดนี้นะ ผมน่าจะเจอจัดๆอ่ะ
กลางป่าเลยนะครับนี่นะครับ อยู่กลางป่านะครับแต่ว่าเสียง หมาเนี่ยหอน จาก
ข้างล่างมาจนจัดเพื่อน
หมาจรจัดใช่ไหม
ใช่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยได้ยินมาได้ยินมา เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ ใครครับ
ใครครับใครครับ ไปลงไปดูเลย
ไป
ใครวะ
ไม่มีคนนะครับ
ขึ้นมาก็ได้ยินเสียงจากข้างล่าง ลงมาข้างล่างก็ได้ยินเสียงจากข้างบน
แปลกแปลกลองเข้าไปดูชั้นสองนี่ เข้าไปดูชั้นสองกันนะครับทุกคน
เฮ้ย
อะไรวะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงจากกุมารด้วย
หรอ
เออได้ยินเสียงทางนั้นอะ
ลองอ่ะ
เออเหมือนผู้หญิงร้องอะ
เฮ้ย
เฮ้ย เนี่ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
มาอีกแล้ว
ที่นี่แม่งเฮี้ยนจริง
ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยจะได้ยินหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงจากกุมารนะครับ
ได้ยินได้ยิน
มันได้ยินแบบเพื่อน
ได้ยินได้ยิน
ชัดอะ ไม่รู้ว่ากล้องจะจับเสียงได้หรือเปล่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงจากตรงนี้นะ
ก็ลองไปสำรวจชั้นสองอีกทีดิเพื่อน
เดี๋ยวขึ้นมาสำรวจอีกทีหนึ่งไหม เฮ้ย เหมือนหน้าผู้หญิงเลย
อะไรวะ
เมื่อกี้ เฮ้ย ตอนนี้ใจเริ่มวิววิวแล้วนะ
ไปดูข้างในอีกทีได้ไหมเพื่อนไปด้วยกัน ก็ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมก็จะลองสำรวจกับ เพื่อนแดงอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ ผมว่าไม่ใช่คนแล้วแหละ
ไวมาก
ไม่ใช่แล้วแหละเดินไปดูทางไหนก็ไม่เจอเฮ้ย
ไม่ผีหรือเปล่าเพื่อน ทีนี้ เราจะออกได้หรอจากบ้านหลังนี้เนี่ย
ก็
เฮ้ย
ก่อน
หน้าใครวะ เฮ้ย
โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะกลับเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันไว้นะ กลัวเหมือนกันนะตอนนี้
เมื่อกี้เห็นหน้าใครไม่รู้วะเพื่อน เฮ้ย
กลัวเหมือนกันนะครับแต่ก็อยากมาพิสูจน์นะครับ อยากมาพิสูจน์จริงๆนะ
เพื่อนมาดูนี่
อะไรครับเพื่อน
โทรศัพท์เก่า พวกใส่สืบหรือเปล่า ใช่ป่ะ เหมือนระเบิดหรือเปล่าจะระเบิดไหม
มันระเบิดหรือเปล่า
ไม่ใช่ เดี๋ยวรู้จัก
ผุพังหมดแล้วนะครับนี่เลยนะ
กูพังหมดแล้ว ลองรถกันกว่าเว้ย
ไป
โอ้โห
เฮ้ย ตกใจ
เฮ้ย อะไรวะ
ที่นี่นี่หลอนจริงนะ
น่ากลัวนะ
ใช่เพื่อน เวลาลงมาข้างล่างเนี่ยได้ยินข้างเสียงจากข้างบนเวลาลงมาเวลาขึ้นไปข้างบนได้ยินเสียงจากข้างล่าง
ผมมีหนังสือพาด้วย ผมหมอพี่วะเต็มเลย เต็มเลย เฮ้ย เห็นมือคนอะทุกคนเห็นหรือเปล่า
ไหนเพื่อน
มือคนเลยเพื่อน
ไหนเพื่อน
เมื่อกี้
ใช่ป่ะ
เออเหมือนมากเลย ไม่รู้ในกล้องจับทันหรือเปล่า เมื่อก่อนนี้หมอพี่อยู่หรือเปล่าก่อนจะมาเนี่ย ปล่อยของนะ
เดี๋ยวเราออกไปกันดีกว่า
เออ
ดูเหมือนว่าจะไม่ดีแล้วนะตอนนี้
ดูท่า จะไม่ดีแล้ว
ใช่เพื่อน
เดี๋ยวรีบออกก่อนดีกว่านะ
ไปเพื่อน
พอทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมกับแดงก็จะขอออกกันก่อนนะ
ใช่เพื่อน
เฮ้ย
ออกไปก่อน
ผมว่าโดนขังซะ
นึกว่าเปิดประตูไม่ได้นี่
เสียงอะไรเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หมาก็หอนไม่หยุดเลยนะไม่รู้ว่าหอนอะไรนะ
เฮ้ย เสียงมันใกล้ๆกุมารจัดเลย แค่ได้ยินเสียงไหม น่าจะมาเลยเพื่อน
เสียงร้องมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ไม้เนี่ยโห
ก็มันก็สวยอยู่นะทุกคนแต่ผุหมดแล้วนะ
ใช่ นี่ก็ผุหมดแล้วนะเดี๋ยวซูมให้ดูนะ
นี่จะเป็น
เดี๋ยวผมกับเบิร์ดเนี่ยจะขอออกไปก่อนนะดูท่าจะไม่ดีแล้ว
ใช่เพื่อนไป
ไปเถอะไปเถอะ ก็โอเคครับผมคิดว่าผมกับเบิร์ดเนี่ยจะขอเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับดูท่าจะไม่ดีแล้ว
ใช่แดงต้องกลับก่อนแล้ว
ใช่เพื่อน ก็ก่อนกลับเนี่ยผมจะ
ปิดประตูให้เขาเรียบร้อย
ปิดประตูให้เขาก่อนนะ นี่นะเอาน้องกบมาปิดให้นะครับ รูปปั้นนะ
ปิดดีๆเลยเพื่อน
เฮ้ย เสียงไม่หยุดเลยไม่หยุดเลยจริงๆ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย มาทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนไปเพื่อนรีบไปเถอะ